ครับกับเจม RP ครับวันนี้ผมเกม World of Tanks เหมือนเดิมครับกับรถถัง R35 tier 1ของฝรั่งเศสรถถังกลางนะครับโอเค แล้วก็อัปเกรดเต็มแล้วเรียบร้อยครับส่วนอุปกรณ์ก็เอาอะไรไปประมาณนี้นะครับผมเจาะเกราะ แล้วก็เพิ่มความเร็วกระสุนเพิ่มการมองเห็นระยะเวลาการมองเห็นแล้วก็เพิ่มไอ้เกราะตรงกระสุนนะให้มันหนาๆขึ้น อย่าพูดพร่ำทำเพลงครับไปลุยกันเลย วันนี้ก็มาเล่นแค่3ตานะ3ตาเหมือนเดิม สบายสบาย simple <laughs> ก็ว่าไป สงสัยวันนี้เป็นวันของรถถังฟินแลนด์นะครับ มันอยู่กันเพียบเลยรถถังฟินแลนด์ ตั้งเท่าไหร่วะนะ4คันแล้วมั้งรถถังฟินแลนด์โอ้บอทเล่นนะครับ บอทเล่น3คัน ฝั่งเราได้เปรียบครับเพราะว่าฝั่งเรามีผมไงผมเป็นรถถังกลางคันเดียวของทีม แต่ทำไมรถถังกลางคันมันดูเล็กกว่ารถถังเบาวะ ดูดิ ไม่เล็กกว่าอีก ไม่เป็นไร ในฐานะที่เราเป็น รถถังกิติมาศักดิ์นะครับ เอ้า ขอโทษนะตะกี้นี่ มือมันหลุดออกจากปุ่มเดินนะ ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะรถถังกลางคันเดียวน่ะ ตรงนู้น2 3โอ้โหเพื่อนโดนลุมแล้วนะ ว่ามันมาว่ะ ฮัลโหลโบ ว้าวยิงไม่โดนโบ เออ
ตีนตะขาบถูกยิง
เออ
พังเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
เอ้ยเฮ้ยมาไงมาไงครับพี่ พี่มาไงอะ
ข้าศึกถูก
อย่า แล้วกูติดอะไรวะ โอ้ไอ้เพื่อนชั่ว
ยิง
โอ้โหดูมันทำ โอ้มาบังทำแมวอะไรเนี่ย
รถถังข้าศึกเสียหายแล้ว
ตึ๊ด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 บางเงี้ยบางเงี้ยอ๋อ พี่ทำไปเพื่ออะไรทำไปทำไม
ไม่ได้
โอ้แล้วจะ <laughs> เออ จบไหม
ถูกทำลาย เราเสียตีนตะขาบ
Yes ma'am
ตีนตะขาบซ่อมเสร็จแล้วเคลื่อนที่ได้เลย
เออนี่กูรถถังกลางแล้วเกรงใจกูหน่อยอะ เอาไปเออโอ้โอ้โอ้ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับพี่กูโทษ ไอ้รถถังอังกฤษเวียน แต่ผมไม่ยิงอย่างเบาอะดูดิ เอาจริงมันก็แรงหามันแรงมันถือว่ามันก็ถือว่าแรงอะแต่มันก็ถือว่าไม่แรง
ถูกยิง
งงปะ ถ้างงไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง สวยๆ
รถถังข้าศึกหมดสภาพจากการรบ
ผมขอเคลียร์กับพี่แล้วมันหนึ่งหนึ่งอะพี่ พี่เคลียร์ผมหน่อยพี่ โอ้ยแล้วจะลุมกูทำแปะอะไรเนี่ย โอ้โหเน็ตอีกอะ
เข้าเป้าแล้ว
อีกนัดหนึ่งก็ชนะละอีกนัดหนึ่งก็มันก็ตายแล้ว ไม่ใช่สองนัดนี่หว่า
ข้าศึกถูกยิง
ทำได้แค่รอ กระสุนรี ตายซะ ใครลุมกูวะตอนนั้นอ่ะฮะ มาไหนมันลุมฉันฉันจะปีไม่ใช่ ฉันจะชนแก มึงตาย แม่งเอ้ยไม่ได้วะ พี่เขารู้ดีอะ เลี้ยวแป๊บเลี้ยวแป๊บ ฮัลโหลโบอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่เอาเรื่องมาพี่เอาเรื่องมา อุ้ยพี่เอาเรื่องอ่ะพี่เอาเรื่องพี่เอาเรื่องโอ้ยเพื่อนฉันหายไปไหน
เราขยับไม่ได้
เอื้อ
ข้าศึกถูกยิง
ข้าศึกถูกยิง
ตะขาบใช้งานได้แล้วลุยต่อเลย เราตอกฝาลงมันแน่
แต่ครับดูจากสภาพรูปการแล้วไม่น่ารอด อุ้ยรอดวะ
ทำลายหาเป้าหมายให้เราด้วย
หูมันฆ่าฉันไม่ตายไม่ใช่ละ ยังไงก็แพ้ว่ะ ดูจาก ทรงพระรัตนตรัยแล้ว ไม่น่ารอด แล้วทำไมต้องเหลือเองไว้ด้วยเนี่ย โอ้โหยิงได้คนละนัดเยี่ยม ฝั่งนู้นเขายิงเป็นชุดฝั่งเรายิงทีละนัดใช่ไหมวะ ใช่ละ น่าจะพากันไปยึดจุดนะไม่งั้นก็แบบดักรอตรงเนี้ยทางขึ้นนี่แหละ ทางขึ้นหันษา ขึ้นปั๊บตายปุ๊บอะนั่นไงกูบอกแล้วทางขึ้นหันษา
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
อุ้ยอุ้ยมันยิงไม่โดนมันยิงไม่โดน โอ้พี่ก็ ใจเอาก็พี่ก็ใจเอาก็เอื้อ
ข้าศึกถูกยิง รถถังถูกทำลายแล้ว
แตก โอเคครับนั่นก็ตัดครับผมนั่นก็กลับมากันอีกแล้วนะครับโอเคปะเริ่มต่อเลย มันแพ้ครับตาตะกี้นี่แพ้ไม่ได้ชนะ เพื่อนมัน <laughs> มันเหลือคันเดียวมันถึงฝั่งผมนะเหลือคันเดียวไงหลังจากที่ผมตายก็เหลือเพื่อนแค่คันเดียว แล้วก็แพ้ เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง โอ้พระเจ้า tier 2อะเนี่ย Panzer 35T โอ้โห BT 2เพียบเลย รถถังโซเวียต ฝั่งเราน่าจะเป็น main รถถังเยอรมันหรือเปล่าเนี่ย
ไปกันเลย
ใช่ไหมไม่ใช่มี bot ตัวหนึ่ง จะรอดไหมเนี่ยตู เกาะยิ่งมีหนาอยู่ ไม่ใช่จะพิมพ์แชทจะดู อ๋อรถถังฝรั่งเศสเหมือนกันครับรถถังกลางคันนึง โอเคเราก็แบบไปเรื่อยๆเอื่อยๆเพราะรถถังแล้วมันช้ามาก โอ้โหมาทำไมครับพี่3-4คันแถวนี้นี่ เอ้าไม่โดนได้ไงวะ เออ เรตู เดี๋ยวนะ โอเคครับเขามาทางนี้ เขาเตรียมขึ้นมาเล่นเราแล้ว นั่นไงกูกะแล้ว
ตีนตะขาบใช้การไม่ได้
โอ้แล้วแม่งเล็งผมก่อนเลยอะโคตรชั่วเลย
ตีนตะขาบแล้วไปเลย เข้าเป้าแล้ว
แล้วคือรถถังผมนี่สู้เขายากมากเลยนะ เกาะก็ไม่ได้หนามากไอ้พวกนี้มันเจาะเกาะผมเข้ามาแล้วไง รถถังกลางที่เกาะไม่หนา
ข้าศึกถูกยิง
เฮ้ยมีไม่โดนเว้ย วันนี้มังฆ่าจะตูดมึก
ข้าศึกถูกยิง
Sniper Elite motherfucker ปิ้ว เมื่อไหร่มันจะตายให้กูวะ What โอ้โหเพื่อนหาย ไอ้เย็ดแหมม โอ้ยแล้วพวกเองไม่ช่วยข้าเลยดูดิ ดูมันยิงแต่ผมอะดูอะโอ้ชั่วจัด แล้วเพื่อนแบบโอ้ฉันไม่สนใจนายหรอกนะเพื่อนจะไปตายไหนก็ไปอะไรประมาณเนี้ยเหมือนเพื่อนมันไล่ผมอะ กูแตกนั่นไงกูกะแล้วไอเวนเอ้ยโอเคครับตัดครับตานี้แม่งโคตรสั้นเลยครับกลับมาอีกครั้งนะครับหลังจากที่ได้รับชัยชนะ ครับตานี้โอ้โหดีใจมากเลยที่ชนะ เวลามันร่วงเลยหายไปจากฉันเงอ โอ้ยหาห้องยากนะพวกรถถัง tier 2อะ หายากมากๆรอไปเถอะ โอเคครับงานก็ตัดครับก็หาห้องเจอแล้วในที่สุด โอ้ยพระเจ้า ก็ไปช่วยฉันเลย เจอ tier 2แล้วนะ ผมว่าในตานี้ผมก็คงตายคนแรกเหมือนเดิมนะดูจากสภาพดูจากทรงพระรัตนตรัยแล้ว ดูจากทรง ถึงฝั่งเราจะมีรถถังกลางถึง2คันนั่นก็คือเจ้า AMX 38ของฝรั่งเศสนะครับ คือรถถังฝรั่งเศส2คันอะในแบบนี้ แล้วจะมาเบียดกันทำไมเนี่ย พี่ก็ไปของพี่ดิ โอเคเราก็ไปดีกว่า โอ้เปิดมาเพื่อนโดนนะครับนัดแรก โอ้เข้าทีละ3-4ยิงเข้ามากเลยพี่น้อง ยิงอย่างเบาอ่ะดูดิเพื่อนเขายิงเข้าทีละ50ทีละไอเนี่ยผมยิงทีละเท่าไหร่38 35แล้วพี่ก็บังกระสุนผมมันจะตายอยู่แล้วโอ้ยเนาะ อัศจรรย์ อัศจรรย์ใจนะครับผมเพื่อนเรา คือแบบนะกลัวแบบน้อยหน้าเฮ้ยอย่าให้มันยิงแต่มันเก็บคิวได้อะไรมาเนี่ย โอ้แต่ฝั่งนู้นมันอยู่ฐานแล้ววะ โอเค ไปช่วยเพื่อนแป๊บ แต่ว่าเราถังอังกฤษอะถ้าเล่นแบบรถถังอังกฤษเป็นรถถังเริ่มต้นที่เล่นง่ายมากเลยหนุกมาก
ข้าศึกถูกยิง
ข้าศึกถูกยิง ว้าวดูนั่นสิจะเพนเซอร์2
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
ทำไมฉันรู้สึกมันฉันจะโดนตุยตุ โอ้ยิงไม่โดน โอเคโดนละ30เอ้าแล้วทำไมโอ้มันชอบหลุดอะ ไอ้เนี่ยคันบังคับผมอะ โอ้โหแล้วแม่งหนีอย่างเดียวเลยอะอะไรวะ หนีทำไมก่อน อุ้ยเซ็งว่ะ หนีเก่ง ถ้าไม่หนีถ้าเขาไม่หนีแล้วเขาจะให้เราอยู่ให้เรายิงทำไมเอออยู่ให้เรายิงทำไมใช่ไหมล่ะ ฉันมาหาพวกแกแล้วจะพวกตูดมึก พวกโปแลนด์
ข้าศึกถูกยิง
ข้าศึกถูกยิงโอเคครับมันเป็นปืนแบบ ตลับเอ้ยแมกกาซีน
รถถังข้าศึกเสียหายแล้ว
เป้งเป้งเรียบร้อยหนึ่งนัดอ้าวไม่ใช่เหรอเอ้าจำได้ปกติปากกระบอกมันจะใหญ่ไม่ใช่เหรอ
นัดนั้นเด้งออก
อยู่นัดที่สองแล้วนัดที่สองแล้วดวงอย่างนี้อยู่ตรงนี้ดู
เข้าเป้าแล้ว
ไม่ดีนะครับทุกคน
เราเสียตีนตะขาบไปข้างหนึ่งแล้วเราขยับไม่ได้
โอ้โหเมื่อไหร่มันจะตายให้ผมเนี่ย ยิงไปเถอะนะชาตินี้จะตายให้กูไหม
กระสุนเจาะเกราะรถถัง
โอ้โหกูยิงไป100-200 damage ไปแล้วมั้งเนี่ย
ยิงเข้าจัง
พี่เอาจริงดิพี่
ตีนตะขาบได้รับความเสียหาย
ยิงรัวแล้ว
ข้าศึกถูกยิง
มันน่าจะเปลี่ยนกระสุนยิงผมนะตอนนี้
เรายิงเข้าเต็ม
โอเค ฮัลโหลโบ
เข้าเป้าแล้ว
อีกนัดหนึ่งนะเพื่อนอีกนัดหนึ่งนะก็จะจากเราไปแล้ว
เรากำจัดข้าศึกได้แล้ว
โอเคครับ10 TP เข้ามานะไอ้รถถังโปแลนด์อะ เราก็ยืนรอได้เลย What ไม่ตายป่ะ โอ้โหพี่ยังดวงดีนะ โอเคแตก งั้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าไม่ว่าอะไรกด subscribe ผมด้วยบ๊ายบายครับ